AVATR ศูนย์เจ็ด และ BMW Neue Klasse สองรถยนต์ไฟฟ้ากับความเหมือนที่แตกต่าง เตรียมหมุนล้อเข้าไทยเร็วๆนี้ ถือเป็นอีก สอง รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจ และเป็นกระแสสำหรับผู้รอคอยพอสมควรครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็น AVATR ศูนย์เจ็ด ซึ่งล่าสุดก็เพิ่งมีการเปิดตัวรุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับการเปิดตัวแบรนด์อัจฉริยะของ changan อย่าง changan เทียนชิว ที่จะมีทั้ง Product อัจฉริยะในรถยนต์ รวมไปถึงหุ่นยนต์ Humanoid และการเปิดตัวของรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง BMW iX สาม xDrive เอ็ม ห้าสิบ Neue Klasse ที่เป็นการประกาศการเข้าสู่ New Class ของ BMW โดยแทบทุกมิติที่เห็นนะครับ จะมีความแตกต่างไปจาก BMW รุ่นก่อนๆ อย่างสิ้นเชิง ซึ่งการเปิดตัวของ BMW iX สาม Neue Klasse นะครับ ก็ทำให้คู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz นั่งไม่ติดถึงกับปล่อยภาพหลุดของรถยนต์ไฟฟ้า SUV ยุคใหม่เช่นเดียวกันนะครับ อย่าง Mercedes-Benz จี แอล ซี อี วี เทคโนโลยี อี คิว และอาจจะขิงในเรื่องของสมรรถนะและฟังก์ชันต่างๆ ว่าไม่แพ้กันแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ Mercedes-Benz จี แอล ซี อี วี ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ส่วนประเด็นที่ว่า AVATR และ BMW มีความเหมือนที่แตกต่างกันยังไง ซึ่งก็ต้องขอย้อนกลับไปเล่าความเป็นมาในเรื่องของงานออกแบบสำหรับแบรนด์ AVATR นะครับ หัวหน้านักออกแบบของ AVATR นั่นก็คือ Nader Fengishades อดีตดีไซเนอร์ของ BMW นั่นเอง ซึ่งตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ BMW นะครับ ก็มีส่วนร่วมในการออกแบบ BMW Series หก BMW Series เจ็ด BMW Series สาม BMW X BMW ไอ สาม และ BMW ไอ แปด ก่อนที่ BMW จะเปลี่ยนรูปทรงของกระจังหน้าแบบไตคู่เป็นรูปแบบใหม่ ทั้งยาวใหญ่และเรียวเล็กในยุคปัจจุบัน ซึ่งการออกแบบ AVATR แต่ละรุ่นของ Nader Fengishades นะครับ ก็ใช้แรงบันดาลใจจากการออกแบบ ยู เอฟ โอ และยานอวกาศ แต่ BMW นะครับ ก็เป็นทีมดีไซน์ที่มีการพัฒนาคอนเซปต์รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ ซึ่งคาแรคเตอร์ของ BMW นะครับ ก็ยังคงมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระจังหน้าแบบไตคู่ที่หลายๆคนวิจารณ์กัน ซึ่งทุกส่วนของ BMW นะครับ ก็ยังต้องยอมรับว่าแทบจะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลย และมีการเพิ่มส่วนของ Panoramic Screen ตามเทรนด์หรือว่ากระแสนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าจีนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะบอกว่าจีนก๊อปไม่ได้ เพราะว่าแบรนด์จีนมีการเปิดตัวและใช้งานลักษณะหน้าจอ Panoramic แบบนี้ก่อน อย่าง AVATR หรือ Xiaomi และ BMW นะครับ เพิ่งจะเปิดตัวและใช้งานจริงกับ BMW iX สาม รุ่นนี้ ส่วนการเปิดตัว AVATR ศูนย์เจ็ด โมเดลปี สองพันยี่สิบหก เมื่อไม่นานนี้ feedback ก็ค่อนข้างดี โดยได้รับยอดจองถึง หมื่น คันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยที่จะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบหก หรือปี สองพันยี่สิบห้า เพราะโมเดลปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็มีการปรับปรุงพอสมควร และ AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับ ยังเป็นการรวมเอานวัตกรรมจากพันธมิตรในกลยุทธ์ ซี เอช เอ็น หรือว่า changan Automobile หัวเว่ยและ CATL ไม่ว่าจะเป็นคุนหลุน Smart Range Extender ไทชิง Intelligent Control Chassis คุนหลุน เอ ดี เอส สามจุดศูนย์ Harmony โอ เอส Smart Cockpit เฉินซิง โฟร์ ซี Supercharging และเฉินซิง Super Hybrid โดยรุ่นไฟฟ้าล้วนนะครับ จะมากับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับ battery แอล เอฟ พี ขนาด แปดสิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง upgrade ช่วงล่างนะครับ โดยมีการหล่อด้วยอลูมิเนียม เพิ่มความแข็งถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link ส่วนรุ่น อี อาร์ อี วี นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ปั่นไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้า ขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลัง สามร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับ battery ขนาดความจุ สามสิบเก้าจุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนครับ ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันเต็มถังนะครับ เคลมไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน หกจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในเรื่องของงานออกแบบดีไซน์นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ยังคงเป็น character ที่โดดเด่นตามแบบฉบับของ AVATR ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี และไฟ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบลักษณะเป็นไฟซ้อนกัน สอง ชั้น ทรงเดียวกับ AVATR วัน ทู ซึ่งในส่วนของชุดดีไซน์ไฟหน้านะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับ AVATR ในแต่ละรุ่น ช่องรับอากาศแบบ Active ที่ด้านล่างของกันชน และการปรับโครงสร้างมิติของกระโปรงหน้ารถ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ยังคงให้ความสปอร์ต แต่มีการปรับมิติตัวถังในส่วนท้ายนะครับ ให้ดูมีความอเนกประสงค์มากกว่าตัว AVATR วัน วัน และมือเปิดประตูนะครับ ก็ยังเป็นแบบ Pop Up รวมถึงในส่วนของไฟท้ายนะครับ จะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี ลักษณะคล้ายกับ AVATR วัน ทู ซึ่งหากมองภาพรวมนะครับ ก็จะเป็น SUV Crossover ที่มีความสปอร์ตน้อยกว่า แล้วก็มีความอเนกประสงค์มากกว่า AVATR วัน วัน นะครับ โดยมิติตัวถังนะครับ จะมีขนาดความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จับคู่กับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนดีไซน์งานออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเน้นไปที่ความล้ำสมัยคล้ายกับยานอวกาศ โดยลักษณะของเบาะที่นั่งนะครับ ก็มีความคล้ายกับ AVATR ศูนย์หนึ่งสอง Edition ที่คิมโจนส์ได้ทำการช่วยออกแบบ ซึ่ง Mazda ซี เอ็กซ์ ซิก อี ที่เป็น SUV นะครับ ก็ใช้เบาะดีไซน์นี้เช่นเดียวกัน ติดตั้งหน้าจอ display panoramic ที่พาดยาวตั้งแต่ฝั่งคนขับไปถึงผู้โดยสารตอนหน้า โดยสามารถปรับ widget ต่างๆ ได้ พร้อมจอกลางแบบลอยตัว และประดับด้วยไฟ Ambient Light ส่วนฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัดหัวตัด ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็ออกแบบในลักษณะที่เรียบหรู ติดตั้ง Wireless Charger ที่วางแก้วน้ำ ช่องเก็บของและช่องแอร์ด้านหลัง ทางฝั่งของ BMW iX สาม xDrive เอ็ม ห้าสิบ หรือ BMW iX สาม Neue Klasse ก็มากับเทคโนโลยี BMW eDrive Generation ที่ หก ในคอนเซปต์ Heart of Joy โดยมากับขุมพลังมอเตอร์คู่ พละกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับ battery ลิเธียมไอออน เทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์ ขนาดความจุ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน สี่จุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ แปดร้อยห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จไฟ เอ ซี สูงสุดที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ ดี ซี สูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งยุคนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยต้อง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปแล้วหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถึงจะสามารถแข่งกับคู่แข่งได้ โดยชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาที ชาร์จ สิบ นาทีนะครับ วิ่งได้ไกลถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร รองรับระบบ วี ทู แอล ที่ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ และรองรับระบบ วี ทู เอช และ วี ทู จี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ถือเป็นอีกหนึ่งการสร้างมาตรฐานใหม่ใน BMW eDrive Generation หก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพความสามารถในการขับขี่ระยะไกล สถาปัตยกรรมอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ใหม่ ที่มีการประมวลผลคุณภาพสูง Super Brain รองรับความฉลาดและลูกเล่นใหม่ๆในอนาคต และระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่อย่าง Operating System X หรือ iDrive X ในส่วนของงานดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ BMW นะครับ มีการออกแบบในลักษณะเหนือกาลเวลา เพิ่มความสำคัญของพื้นที่ภายในห้องโดยสาร และปรับรายละเอียดในส่วนของ Aerodynamic ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ ซี ดี ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าและไฟ ดี อาร์ แอล ขนาดใหญ่ คั่นกลางด้วยกระจังหน้าแบบปิดลักษณะไตคู่ ตามแก่น character ของ BMW ออกแบบช่องรับลมขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชนหน้า ซึ่งด้านข้างนะครับก็จะมีการออกแบบเส้นสายตัวถังที่ชัดเจน มือจับประตูแบบ pop-up ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีการติดตั้งสปอยเลอร์หลังที่ปัดน้ำฝนท้ายและชุดไฟ แอล อี ดี แยกซ้ายขวา ที่มีลักษณะดีไซน์สัมพันธ์กับชุดไฟหน้า โดยมิติตัวถังนะครับจะอยู่ที่ขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ลิตร เมื่อพับเบาะจะเพิ่มได้ถึง หนึ่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร รวมถึงรอบนี้นะครับมากับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าอยู่ที่ ห้าสิบแปด ลิตร ส่วนงานออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับก็เป็นดีไซน์ยุคใหม่หมด จากโครงสร้างตัวถังรถยนต์ไฟฟ้า ที่เอื้ออำนวยความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร โดดเด่นด้วย BMW Panoramic Vision ที่เป็นจอแสดงผลตั้งแต่ฝั่งคนขับพาดยาวไปยังฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า โดยสามารถปรับ widget หรือว่าตั้งค่าต่างๆ ได้ ฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ที่ล้ำสมัย และจอแสดงผลแบบ ทรี ดี Head Up Display BMW Digital Key Plus ส่วนจอกลางนะครับก็จะเป็นจอดีไซน์ใหม่ ที่ทำงานร่วมกับ BMW โอ เอส X หรือ BMW iDrive X ถัดลงมานะครับก็จะเป็น Wireless Charger พร้อมปุ่มควบคุมที่คอนโซลกลางและช่องเก็บของ และเทคโนโลยีสำหรับคอนเซปต์ Heart of Joy นะครับ จะเป็นการทำงานร่วมกับชุดซอฟต์แวร์ BMW Dynamic Performance Control ที่เป็นการคำนวณพารามิเตอร์พลศาสตร์การขับขี่ทั้งหมดด้วยความเร็วและความแม่นยำ ให้ความรู้สึกการขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในทุกการเคลื่อนไหวของคันเร่ง แป้นเบรก และพวงมาลัย ซึ่งจะถูกควบคุมด้วยความมั่นใจและแม่นยำในทุกสภาพถนน พร้อมระบบเบรกที่นุ่มนวลและระบบช่วยเหลือการขับขี่รวมถึงระบบขับขี่อัจฉริยะที่ครบครัน ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นนี้นะครับ ก็มีข่าวว่าจะหมุนล้อเข้ามาในประเทศไทยเร็วๆนี้ โดย AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับ อาจจะเข้ามาในประเทศไทยช่วง Motor Expo หรือมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ในประเทศไทยปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และ BMW นะครับ มีข่าวว่าจะเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND